สวัสดีลูกค้าลุงป้าน้าอาค่ะ มาแบบฟ้าวๆ อีกแล้ว เบิ่งดูเห็ด มา มา แม่แป้งเลิกงานแล้วก็เข้ามาหม่องเห็ดเลยจ้ะ มาไกลเติบอยู่ พุ้นนะ งามหลาย คนสั่งเยอะนะ แป้งขายถูกนะคะ กิโลหนึ่ง 150 ถูกหลาย โอ้ย ขา สะออนขา เอาขาเด้อจ้ะ นี่ ป๊าด อีหยังแอบอยู่จ้า พี่น้อง เบิ่งหยังแอบอยู่ เบิ่ง นี่ ใหญ่หลายจ้า เพิ่งมานะคะ ได้แค่นี้แหละ ป๊าด ช็อตเด็ด พุ้นนะ พุ้นนะ เพิ่นแอบเด้อจ้า เดี๋ยวที่แม่แป้งว่าช็อตเด็ดทำไม ดูดิ ป๊าด ลุงป้าน้าอาจ้า มันคือกองกันอยู่อาญะจังซี่ พุ้นนะ ที่ว่าช็อตเด็ดดูดิ โอ้ย ว้าว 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 พุ้นนะ เก็บเลยจ้ะ เห็ดเบามาก สุดแด้ โซ อุ้ย ตายายจ๋า ขอบพระคุณเจ้าค่ะ ดึงเอาจั่งซี้เลย มันคือเอายากแท้ มันคือไม่อยู่แบบโพดโพ เดี๋ยว อันนี้ปิดก่อน เดี๋ยวลุงป้าน้าอาว่าอีก <laughs> ลืม จังซี่แหละ เห็นเห็ดหลาย เดี๋ยว มือบ่ถนัด มือข้างนี้ก่อน โอ้ แน่น แน่นหลายจ้ะ พุ้นนะ นี่ โอ้ย บัง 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 โอ้ย มันไม่มีกล้อง มันไม่มีขากล้องอะ ป้าป้าไม่ได้เอามาด้วย ป้าลืม ไอ้แป้งมาจากที่ทำงานเลย ก็ตรงมานี่เลยเด้อ อันนี้เอาไปเฮ็ดน้ำซอสค่ะเนี่ย พุ้นนะ น้อยหลายก็เอาจ้ะ ปลานี่ ดูขา ป๊าด มันแม่นขาเห็ดบ่พี่น้อง ใหญ่กว่านี้ก็เสาไฟฟ้าแล้วจ้า แม่นตะ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ <laughs> อุ้ย นิ้วแม่แป้งน้อยเลย พุ้นน่ะ อุ้ย อุ้ย คือขาเห็ดแต่ย่านแท้ ฮะ ป๊าด นี่จ้า นี่อีก เบิ่งแสงมันสะท้อนย้อนแย้ง ขุดเอาเห็ดอีหลีอีหลอแม่ พ่อแม่พี่น้องจ้า โอ้ย ใหญ่ๆ อวบๆ ป๊าด พี่น้อง สั่นอีกแล้ว สั่นอีกแล้ว แม่แป้ง เดี๋ยวใจเย็นๆ ก่อน นี่ลุงป้าน้าอาบอกว่าใจเย็นๆ ได้สวยๆ อยากหัว มีคอมเมนต์หนึ่งบอกใจเย็นๆ แม่แป้งก็อยากหัวเนาะ ตื่น สาดกล้องแบบมั่วตัวเลย แม่แป้งก็ได้ โอ้ย ไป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 อีก นั่น งามๆ แม่แป้งเดินอ้อม เพราะมันเป็นต้นไม้นะ นี่ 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 พุ้นน่ะ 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 ลุงป้าน้าอาจ๋า สวยงามอลังมาก เห็ดมันเริ่มแห้งแล้วจ้ะ เล็ด ไม่มีน้ำ มันเริ่มแห้ง มันไม่มีน้ำหนักอะ ว่าจะให้สามีขายเป็นลิตรเอาตอนนี้ งามหลาย พี่น้องจ๋า แม่แป้งสะออนขาเห็ดนี่แม่ สะออนหลายจ้า <laughs> โอ้ย ป่ะป่ะ เจออีกแล้ว โอ้ย อันนี้ใครเตะนะ ลุงป้าน้าอาคะ ดูเขาหลบอยู่ในเนี้ย โอ้ย บลูเบอร์รี่ก็เยอะ เห็ดก็หลาย บลูเบอร์รี่ก็หลาย พี่น้อง ตื่นเต้นหลาย นี่ค่ะ เจออีกนิดนึงแหละ โอ้ ดูค่ะ นี่จ้ะ นู่น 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 ว้าว ไป มาเก็บกัน นี่ค่ะ ปาด ขึ้นมา คักกะโดดแท้ เห็นบ่ มันเป็นดอกสีแห้งๆ แล้ว บ่มีน้ำหนัก โอ้ สวย โอ้ ดอกใหญ่ๆ คัก บ่กะร่วงนะ บ่ร่วง สุดเด้ นี่ นี่จ้ะ นี่ค่ะ นี่จ้า เบิ่งพี่น้อง เบิ่งเด้อ ดูนะคะ ลุงป้าน้าอาค่ะ ดู ลุงป้าน้าอาจ้า ดู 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 ลุงป้าน้าอาค่ะ เบิ่ง สิเอาขาเห็ดให้เบิ่ง พุ้นนะ ปาด ถ้ามันยังสดๆ อย่างเงี้ย ขายได้ราคา เนี่ย ขาแม่ ปาด อีพ่ออีแม่เอ้ย มาโพดมาโพดแท้หือ เฮ้ย ปิดไว้ นี่ อันหนึ่ง เบิ่งขานี่เด้อ น่ะ นี่ก็สองอันเด้อ พุ้นสิเต็มแล้ว พี่น้อง แม่แปงเห็นแต่ไกลแล้ว เห็นแล้ว เห็นอีกแล้ว พุ้นนะ โอ้ย เกือบย่างเหยียบ พุ้นนะ นี่จ้ะ เห็นแต่ไกลแล้ว เห็นมาแล้ว โอ้ย เสียดายบ่ได้เห็นก่อนหน้านั้นเนาะ โอ้ย ย้อนแสง นี่จ้ะ เห็ด พูด ขายเป็นกิโลคือสิบ่ได้แล้วจ้ะ บ่มี เบาหวิวเลยนะ แห้ง แห้งแล้ว สุดแท้ พี่น้องจ้า ดูอันนี้ งามหลาย ลงไว้ เต็มแล้วพี่น้อง มีอยู่อีกเต็มอยู่ มาเจอหม่องนี้แล้วจ้า พุ้นนะ มา มา เก็บกันเลย งามหลาย ขาด้วย ป้าน้าอาจ้า สุดเด้ ลุงป้าน้าอาจ๋า จะกลับบ้านแล้วก็ยังมาเจออีกเนาะ โอ้ย เนาะ ได้คุถังหนึ่ง โอ้ย คุณน่ะ ไม่หลืบ สุดเด้ สุดเด้ นี่ นี่ค่ะลุงป้าน้าอาค่ะ ได้สองกล่องนะคะ ขายกล่องละ 150 นะ ในน้ำหนัก อันหนึ่ง 855 กรัม อันหนึ่ง 840 กรัมนะคะ กล่องละ 150 โครนก็ประมาณ 400 บาทนะคะ สองกล่องนี้ก็คือ 800 บาทนะคะ กล่องใหญ่น่าดู แบ่งเท่าๆ กันแล้วนะคะ ได้แค่นี้ ก็วันวันหนึ่งได้ค่ารถ ค่าน้ำมัน ค่ากับข้าวก็โอเคค่ะ พอดีเลย จ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามของช่องแม่แป้งไว้นะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าคลิปใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ